เราสองคนเนี่ย กำลังจะแต่งงานกันครับ
น้องพิมพ์คะน้องพิมพ์คะ น้องพิมพ์คะอยากทราบว่าวันนี้ค่ะที่คุณวีรภาพเนี่ยประกาศเรื่องงานแต่งงานสายฟ้าขอสัมภาษณ์ค่ะน้องพิมพ์คะ น้องพิมพ์คะ
สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวพร้อมกับบทบาทที่ได้รับนะฮะอ่ะเริ่มที่คนแรกเลย
ครับผมภูมิ AF11 ครับผมก็รับบทเป็นภูผาครับ
ผู้ผาเขียนบทด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเราเป็นคนเขียนบทด้วย
หลายบทบาทหลายบทบาท ผู้หญิงคนเดียวของเรา
ค่ะ Nue AF7 นะคะ ก็รับบทเป็นพิมพ์ค่ะ
น้องนิว
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเซินเจิ้นพัสธรครับ รับบทเป็นวีวีรภาพครับ
นะจะเล่นเป็นวีนั่นเองนะฮะเรื่องราวของซีรีส์ตอนนี้เนี่ยเรื่องความสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็ คือเราในแต่ละเรื่องก็จะมีรอยโรคอยู่นะครับผมในตอนของความสุขนี่เราก็ได้หยิบโรค NPD นะครับผมก็คือ Narcissistic Personality Disorder นะครับผมซึ่งเป็นโรคผิดปกติเกี่ยวกับบุคลิกภาพ
ยังไง
ก็คือถ้าเราเรียกง่ายๆ คือโรคหลงตัวเอง
หลงตัวเอง
ใช่ครับ
อย่างเช่นยังไงบ้าง อย่างที่พี่เมื่อกี้ลองแซงไปฉันสวยฉันดีอย่างนี้คือหลงตัวเองไหม
คือความจริงแล้วคนเราส่วนใหญ่เนี่ยควรที่จะมีความมั่นใจในตัวเอง ทุกคนควรมีอยู่แล้วครับผมแต่ว่าถ้ามันมีมากจนเกินไป
อ๋อ มันก็เป็นข้อเสีย
ใช่ครับซึ่งเกิดปัญหาคือว่าคือพอมันมีเยอะมากจนเกินไปจนเราไม่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทำงาน ร่วมกับผู้อื่น แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่น พอมันเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยก็จะถือว่าเป็นโรคนี้
นะฮะนี่ก็คือเป็นจุดแรงบันดาลใจในการเขียนซีรีส์เรื่องนี้
ครับผมคือตอนแรกที่เรามีการประชุมกับทางมูลนิธิ สมเด็จเจ้าพระยานะครับก็คุยกับคุณหมอว่ามีโรคไหนที่เราควรจะนำมาเผยแพร่ให้ประชาชนได้เรียนรู้บ้างอะไรเงี้ยครับผมโรคนี้ก็เป็นหนึ่งในโรคที่น่าสนใจ เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่ใกล้ตัวแล้วก็
ตอนคุยกับหมอหมอเขาบอกคนเป็นโรคนี้เยอะไหม
เยอะครับ
เยอะเหรอ
เยอะแล้วก็คือบางคนเป็นแล้วไม่รู้ตัว
อ๋อจริง
คือมันค่อนข้างแยกยากครับว่าความมั่นใจในตัวเองกับผู้ป่วยโรคนี้คือบางคนแยกค่อนข้างยากมากคือว่าคือบางคนอาจจะแบบแค่มีความมั่นใจในตัวเองแต่ว่ามันแบบสูงจนเกินไปแค่นี้
ก็คือภูมิก็ต้องทำการบ้านคุยทั้งคุณหมอ research ข้อมูลต่างๆ
ใช่ครับ
จนเขียนออกมาเป็นบทละครซีรีส์เรื่องนี้นะฮะเรื่องย่อของตอนนี้ความสุขนี้เป็นยังไงฮะ
ก็เรื่องนี้นะครับ ก็คือตัวเอกของเรื่องเนี่ยคุณวีรภาพเนี่ยเป็นคนที่มี
ก็คือวี
ใช่ครับวีรภาพนะครับทำไมสายตา
ไม่สายตาวีรภาพ
น้องจะได้บอกว่า relax
อ๋อโอเคครับ
น้องเกร็งขึ้นนะ
ครับผมคุณวีรภาพเนี่ยครับเขาเป็นคนที่มีปมชีวิตในตอนเด็ก
อ๋อเหรอ
คือคนที่เป็นโรคเนี้ยครับส่วนใหญ่จะเกิดจากปมชีวิตในวัยเด็กคือการเลี้ยงดูของพ่อแม่เนี่ยอาจจะ spoil มากเกินไปหรือบางทีอาจจะมีพี่น้องแล้วเกิดการแข่งขันกันตั้งแต่เด็กๆทำให้เขาเนี่ยเก็บพวก เก็บกดความรู้สึกของเขาตั้งแต่เด็กๆจนโตขึ้นมามันก็สะสมครับจนเกิดเป็นผิดปกติทางบุคลิกภาพของเขา
อืมอืม อืม
ครับ
อืมอืม
ซึ่งเขาเนี่ยไม่รู้ตัว
อืม
โตขึ้นมากลายเป็นคนทะเยอทะยานแล้วก็อยากที่จะเอาชนะทุกคน
อืม อืม
คือคนที่ป่วยเป็นโรคเนี่ยครับอยากที่จะนำตัวเองไปสู่จุดสูงสุดโดยที่มองข้ามคนอื่นๆไป
ครับ
อืม
ไม่คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำเป็นความผิด
เหมือน
อืม
พยายามปีนทุกคนเพื่อที่จะไปจุดที่เขาต้องการ
ใช่ ใช่ครับ
ทำได้ทุกอย่างเลย
ทำได้ทุกอย่างคือ
เออ
ค่ะ
ในเรื่องเนี่ยพอคุณวีรภาพกับภูผาเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็กๆครับผมต้องมาทำงานแข่งกัน
อ่า
อืม
อืม
ที่บริษัท
อืม
ครับผมก็คือทำให้โรคเนี้ยยิ่งออกแสดงชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อ๋อ
จนมาเจอกับนางเอกแล้วก็
นางเอกและนางเอกช่วยเหลืออะไร
ค่ะ
ช่วยเหลืออะไรคุณวีรภาพ
บ้างฮะหรือว่าช่วยปีนกันขึ้นไปอีก
หรือว่าเป็น
<laughs> หรือว่าช่วยดึงลงมา
นางเอก นางเอกก็จะเป็นระดับ advance กว่านะคะไม่ใช่
narcissistic ทั้งคู่หรือเปล่า
จริงเปล่า
ล้อเล่นนะคะจริงๆแล้วคือเราก็จะเป็นส่วนที่จะช่วย
ยังไงฮะ
support เขา
อืม
อืม
คือบางทีตอนแรกเนี่ยเขาคบกับเราไม่ใช่เพราะเรื่องของความรัก
อืม
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยทำให้เขามีอะไรที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ว่าพอผ่านไปสักระยะหนึ่งมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เปลี่ยนแปลงไปแต่ให้ดูในซีรีส์ดีกว่า
มี connection ความยากง่ายของบทบาทที่เราได้รับครับเซินเจิ้น
เออ อืม
โอ้โหก็คือ ต้องบอกว่าคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยอารมณ์เนี่ยค่อนข้างแบบ
รุนแรง
รุนแรงแล้วก็แบบมีขึ้นมีลงตลอดเลยครับแล้วก็อย่างหนึ่งเราต้องไปคุยกับคุณหมอเลยที่
อืม
อืมอืม
เป็นที่เขาเจอเคสนี้มาจริงๆอะไรเงี้ยผม
อ่า
ก็ได้สอบถามว่าเวลาเนี่ยเขาโกรธเวลาเขาร้องไห้เนี่ยเขาแบบ
อ่า
เป็นยังไงเขามีความแบบรุนแรงขนาดไหนในการแบบ
เออ
อ่า
แสดงออกมากับสังคมรอบข้างกับคนอื่นๆที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
อืม
มันก็จะแตกต่างกันไปหมดเลยเพราะว่าเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเขาเองเนี่ยยังไงก็ได้ประสบความสำเร็จที่สุดแล้วก็
ครับ
เหมือนแบบตั้งใจในสิ่งที่แบบอยากจะทำให้ได้ที่สุดเลยอย่างเงี้ยครับทุกคนซึ่งแบบบางทีเนี่ยเราไม่รู้ตัวเลยแบบว่าคนรอบข้างเราอาจจะเป็นจริงก็ได้แต่ว่าก็
อืม
อืม
คือเหมือนแบบมันจะแสดงออกมาแบบมากกว่าคนอื่นๆนะครับ
อืม อืม เออ
ทางบุคลิกภาพ
นะอ่ะ
พูดแล้วเริ่มคิดแล้วเว้ย
เริ่ม เอ๊ะเราเป็นหรือเปล่า
ฉันเข้าข่ายหรือเปล่า
เดี๋ยวให้ภูมิวิเคราะห์ให้ก็ได้
อันนี้ว่านี่ความยากง่ายของบท
นิว เออความท้าทายของบทนิวเป็นยังไงบ้าง
ความยากง่ายของบทนี้ใช่ไหมคะเพราะบทนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างโตจะเป็นคนที่ทำงานแล้วแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างอ่อนโยนแต่ว่า
อืม
อืม
ตัวนิวเองเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างห้าวโดยปกติทั่วๆไปเนี่ยนะคะก็จะมีความยากเรื่องของการแบบทำตัวให้น่ารักน่าเอ็นดูหน่อย
อืมอืม ทำให้ซอฟ
ทำให้ soft ดูแบบที่เราจะ
เออ
support เขาดูเราไม่เป็นคนที่นำเขา
อืมอืมอืม
อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นความยากคือด้วยระยะเวลาที่มันถ่ายมันสั้น
อืม
เราก็เลยต้องอินกับบทให้เร็วที่สุด
อืมอืมอืม
อินกับตัวละครให้เร็วที่สุดที่จะแบบเราจะรักคนนี้ได้ยังไง
อืม อืม
อืม
เราจะ support เขาได้ยังไงบ้างเนี่ย
เออ
อ่าฮะ
ใช่
อ่ะ
อย่าง Happiness the Series ตอนที่แล้วที่เบนซ์เขาเป็นคนเขียนบทเองตอนความรักเนี่ยนะฮะ
เป็นคนเขียนบทด้วย แล้วเขาก็ cast นักแสดงเขาด้วยอืม
ใช่เขา cast นักแสดงเลือกเองเลยอย่างภูมิได้มีโอกาสได้เลือกเองด้วยไหมฮะนักแสดง
ครับ เลือกเองครับคือตอนวัน casting ก็นั่งดูทั้งสองคน
อืม
ได้ลองพูดบทบ้างอะไรเงี้ยครับผมนิดหน่อยอย่างนิวเนี่ยคือเราต้องการนางเอกที่หนึ่งคือ
ฮะฮะฮะ
look เป็นนางแบบ
อืม
เพราะฉะนั้นนิวนี่เหมาะอยู่แล้วนะครับ
อ
เนอะ
กับลุคนี้แล้วก็
ืม
ครับ
คือในเรื่องเนี่ยคนที่ผู้ป่วย ผู้ป่วยโรคเนี้ครับเขาต้องการคนที่จะมาส่งเสริมตัวเขาได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาต้องการคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
อื
อืม
เพราะฉะนั้นเขาถึงเลือกที่จะจีบนางแบบที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยครับในเรื่องนะครับ
ม ฮะ เออ
ก็นิวก็เหมาะสมกับลุคนี้ครับผมส่วนเจิ้นเนี่ยคือเป็นผู้ป่วยจริงๆนะครับก็เลยเลือกมา
ไม่ใช่จริง
อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่น
เหรอ
อ้าว
ล้อเล่น
ไม่ใช่แล้วครับคือมัน
ต้องรักษานะเราต้องรักษา
เออ
ตัวจริงมากเลยครับ
ตัวจริง
ครับ
ตัวจริงไม่ต้องรักษา มีปมตรงไหนไหมมีปมตรงไหน
รบกวนคุยกันด้านนู้นสองคน
ทำไมนี่ทีมงาน
ต้องปิด มีปมตรงไหนนั่งอย่างนี้
เขามีความสามารถในการคลายปมนะ
คืออย่างเจิ้นเนี่ยเขาเป็นคนนิ่งมาก
อืม
เขาเป็นคนค่อนข้างนิ่งเพราะฉะนั้นเวลาใส่อารมณ์ต่างๆในการเล่นมัน
เออ
อืม
จะง่ายกว่าครับผม
อ๋อเรามองแบบนั้น
ใช่ครับ
ความพิเศษของตอนความสุขนี้อยู่ตรงไหนยังไงฮะ
คือความพิเศษคืออย่างตอนนี้เนี่ยเราจะทำเป็นแนวสืบสวนสอบสวน
ครับ
ค่ะ
ครับผมในเรื่องของความสุขนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีฉากที่แบบว่าให้คนได้ลุ้นให้คน
อืม
ค่ะ
ได้คิดตามเนี่ยครับผมว่า เหตุการณ์เพราะจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยในเรื่อง
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็ต้องดูว่าใครเป็นคือสืบสวนสอบสวนว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคน
อืม
มันจะมี
ขับรถชนนางเอก
มันมีจุดพลิก
เรื่อง จุดพลิกใช่แล้วก็
จุดพลิก
ใช
อีกอย่าง
ใช่
่
หนึ่งเหมือนแบบ นางเอกเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงต่ออะไรเงี้ยคือมันแบบมันพลิกผันจนแบบอ้าวไม่น่าเชื่อ
อืม จนนางเอกจะเป็นไบโพล่าในชีวิตจริงแล้วค่ะตอนถ่าย
อ๋อเออ
ในชีวิตจริง
คือเดี๋ยวพระเอกก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องคอยตามอารมณ์
ใช่ครับ
ก็คือความป่วยของผู้ชายคนหนึ่งทำให้ชีวิตคนอื่นรอบๆข้างพังหมดเลยว่างั้นเถอะนะฮะ
ตลอด ใช่ค่ะก็เดือดร้อนกันไปรอบๆเลย
ในเรื่องนี้เนี่ยนอกจากมีซีนแบบสืบสวนนู่นนี่แล้วเมื่อกี้เห็นมีซีนอุบัติเหตุเยอะแยะมากมายซีนยากของแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
ของนิวก่อนนะ
ประทับใจซีนไหนกันบ้าง
ซีนที่ยากต้องบอกว่าเป็นซีนของนิวกับพี่เจิ้นซีนหนึ่งที่
ใช่ฮะใช่
บทมันยาวประมาณ 3-4 หน้า A4 ค่ะ
ซีนก็ซีนที่เราทะเลาะกันนะ
เฮ้ย
ใช่ค่ะเป็นซีน hardcore มากนะคะ
อืม
คือมันต้องมาทะเลาะกันในความรู้สึกของคนที่เคยรักกัน
อืม
อืม
แล้วเราถ่ายกันวันแรกเลย
โอ
ใช่
อืม
วันที่ตัวละครมัน
้
วัน
ยังแบบเราเพิ่งจะรู้จักเขาได้ประมาณนึง
ใช่เออ
อืมอืมอืม
แล้วเราก็ต้องทั้งบทยาวด้วยทั้งจะต้องอินกับเขามากๆด้วยก็ใช้เวลาประมาณนึงแต่ก็เราก็อยากพยายามทำให้มันดีที่สุด
อืม อืม
ใช่ค่ะก็จะใช้เวลาหน่อย
แล้วเจิ้นล่ะเจิ้นล่ะ
สำหรับผมเป็นซีนนี้ซีนหนึ่งแล้วก็อีกซีนหนึ่งก็คือซีนที่เป็นซีนสุดท้ายเลยครับที่
อืม
แบบผมแบบล้มเหลวทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการที่แบบเราจะต้องบีบคั้นอารมณ์ก็คือเหมือนแบบแค่ประโยคสั้นๆว่าผมไม่เหลือใครแล้วผมไม่เหลือใครแล้วจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
อืม
คือประโยคนี้ก็คือเราจะต้องถ่ายทอดออกมาให้แบบมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นโลกนี้จริงๆแล้วก็
อืม
เราต้องใส่ทุกอย่างเราต้องคิดทุกอย่างในการที่จะบิวอารมณ์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ถ่ายกันวันแรกด้วยเป็นซีนจบอะไรเงี้ยครับเรายังไม่ได้แบบใช่
ใช่ค่ะ คือซีนที่พีคๆมันอยู่วันแรกหมดเลย
เราก็ยังไม่ได้แบบว่าต้อง
คุ้นชินกับตัวละคร
คุ้นชินกับตัวละครว่าตัวละครนี้เป็นยังไงอะไรยัง
ค่ะ
โห
ไงปูเรื่องมายังไงอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องแบบเหมือนจูนให้เร็วแล้วก็
อืม
พยายามรวบรวมความคิดทุกอย่างอะไรเงี้ยครับในการแบบว่าการที่เราจะเป็นคนนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ทำให้ได้
ก็ต้องช่วยกัน
ใช่ก็ต้องช่วยกันก็คือรับส่งกันนิวก็
ก็คือแล้ว อืม
ส่งดีมากฮะ
เท่าที่เราได้ฟังกันพูดคุยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะเรากำลังงงว่า ชื่อตอนคือความสุข
เออ
ค่ะ
แต่ทำไมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันถึงแบบ
ดูรุนแรงเออ
มีดราม่ามีการทะเลาะและความสุขมันจะเกิดจากตรงไหนยังไง
อืม
คือต้องบอกว่าเราตั้งชื่อตอนนี้ไว้ว่าความสุขก็คือจริงๆแล้วมาจากคำว่าสมการความสุข
อืม
ก็คือว่าหนึ่งคนเนี่ย คือสมการต้องมีตัวแปรถูกไหมครับหนึ่งคนที่เขาจะมีความสุขได้เนี่ยเขาต้องการคนที่รักเขาแล้วก็เราที่เป็นเพื่อน ที่คอยช่วยเหลือกัน ค้ำจุนให้เขาเนี่ยเกิดความสุขขึ้นมาได้
อันนี้เราบอกว่าเมาส์กันแบบพอหอมปากหอมคอก่อน แต่ช่วงหน้ากลับมาเนี่ยหลายคนจะเห็นบอกว่าตัวอย่างจากซีรีส์นี้แล้ว แล้วว่าเอ๊ะสะท้อนดูตกลงเราเป็นโรคนี้หรือเปล่า NPD หรือเปล่า
จริง เราเช็คได้เลยไหมว่าเราเป็นหรือไม่เป็น
เป็นหรือไม่เป็นอะไรยังไง คุณยังไม่รู้เหรอครับคุณเป็นหรือไม่เป็น
ไม่นะไม่เคยบอกฉัน
ช่วงหน้าเรากลับมาเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ ตอนนี้พักสักครู่ครับ